สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับบ้านหน้าบอนสีนะคะ วันนี้นะเป็นคลิป EP ที่ 114 นะคะ แอมจัดเป็นโปรไม้ชุดนะคะ มาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง 10 ชุดด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็น คลิปประจำวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายนนะคะแอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนนั่นเองนะคะ แอมจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นไม้โปรนะคะ แอมจัดชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง 10 ชุดนะคะ มาในราคาที่ 349 บาทรวมส่งค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอน และเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็วันนี้นะคะซึ่งนะคะใน 1 ชุดนะคะแอมจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ถึง 6 ต้นด้วยกันนะคะ เป็นไม้สุดคุ้มมากๆนะคะสำหรับมือใหม่นะคะที่มีความสนใจนะ อยากจะลองเลี้ยงบอนสีนะคะ แอมแนะนำนะ ลองรับน้องนะคะในชุดโปรนี้ไปหัดมือเลี้ยงกันดูนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ บอนสีเลี้ยงไม่ยากนะคะ บอกเลยนะบอนสีเลี้ยงไม่ยากถ้าเราเข้าใจเลี้ยงนะคะ ค่ะก็อธิบายเรียบร้อยนะคะ ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 083-054-1875 ค่ะ เบอร์นี้ก็สามารถ โทรสั่งซื้อก็ได้ หรือจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อก็ได้นะคะ สะดวกช่องทางไหนนะคะ ก็ สั่งซื้อช่องทางนั้นนะคะ ก็ชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวตามแอมมารับชมนะคะ ว่าหน้าไม้ทั้ง 10 ชุดนะคะ ใน EP ที่ 114 นี้นะคะ จะมีไม้สวยๆถูกใจลุงป้านะอากันบ้างหรือเปล่าค่ะ ตามแอมมาเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ชุดที่ 1 นะคะ วันนี้แอมจัดอะไรให้บ้างสำหรับไม้ชุดใน EP ที่ 114 นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ต้นแรกนะคะแอมจัดศิลาหุ้มทองนะคะ โทนสีเข้มๆนะคะ ให้ 1 รายการนะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพอร์นารานะคะ ไม้โทนสีชมพูด่างขาวสวยค่ะ เป็นไม้คอมแพคนะคะ ไม้ใหญ่มากนะคะ ส่วนไม้ป้ายนะคะ แอมจัดนะคะต้นนี้ไปให้นะคะ นางรากสดเทวีนะคะ พื้นเขียวป้ายแดงแบบสดๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะต้นนี้นะ แล้วก็บอนกาบอีกหนึ่งรายการค่ะ ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าพรหมณีนะคะ กาบด่างนะคะ ออกโทนสีด่างเปรอะนะคะ ต้นนี้โตไปสวยมากๆค่ะ และกาบอีกหนึ่งต้นนะคะ แอมจัดหลวงปู่ใหญ่ไปให้นะคะ โทนสีชมพูสวยๆนะคะ ต้นนี้บอกเลยนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยต้นนี้ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ชุดนี้คือโทนสีนะคะ จัดได้โทนสีลงตัวและสวยงามน่าเก็บมากๆค่ะ มาต่อกันที่ต้นสุดท้ายนะคะ แอมจัดศิลานักปราชญ์ไปให้1รายการนะคะ โทนสีชมพูบานเย็นสวยๆนะคะ ท่านใดนะคะที่อยากจะประหยัดเนื้อที่นะคะ ก็จับรวมกันสัก3กระถางก็ได้ค่ะ จัดเป็นบอนกอประดิษฐ์นะคะ ลงกระถาง8นิ้วนะคะ สัก3ต้นเนาะแอมจะแนะนำนะคะ ลองจัดศิลาหุ้นทองนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะเพลินนาราพร้อมกับศิลานักปราชญ์นะคะ รวมกันนะคะ อยู่ในกระถางเดียวนะคะ แอมคิดว่าคือโทนนี้นะคะ จัดออกมาได้สวยงามมากๆนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งรายการนะคะสำหรับหน้าไม้นะคะทั้ง 6 กระถางนี้นะคะ แอมจัดไว้ให้อยู่ในชุดที่ 1 ค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่ 2 นะคะ หน้าไม้ทั้ง 6 รายการนะคะ มีอะไรกันบ้างในชุดนี้นะคะ ขอเริ่มกันที่ต้นนี้ก่อนเลยนะคะ แอมจัดฉัตรทินกรนะคะ ไปให้ 1 รายการนะคะ โทนสีออกสีชมพูนะ ออกโทนเลือดหมูด้วยนะคะ เข้มๆนะลักษณะการกัดสีนะคะ จะออกด่างเปรอะนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ทรงใบดกนะคะก้านใหญ่ใบแข็งแรงนะคะต้นนี้ก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ โทนสีดีจริงๆค่ะ และก็ต้นนี้นะคะ ไม้ rare item ในปี 65 นะคะ แอมจัด ธาตุบางแก้วนะคะ หน้าชมพูหวานๆไปให้1รายการค่ะ แล้วก็เอาไปอีก1รายการนะคะ ทรงกลมนะคะ ใบหนาก้านใหญ่เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ มีชื่อว่าเมืองใหม่นั่นเองนะคะ เป็นไม้โชว์เม็ดนะคะ กระดูกสวยด้วยนะคะ ลูกค้านะน่าเก็บอีกแล้วค่ะ ชุดนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะ มาต่อกันที่กระถางนี้นะคะ แอมจัด ต้นนี้นะมีชื่อว่าเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ ไปคู่กับหอกสัตโลหะนะคะ แอมไม่จับแยกนะคะ ให้ไปแบบนี้เลยนะคะ และยังไม่พอนะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ แอมจัดไม้ใหม่จากทางสวนนะคะกำลังจะไปตั้งชื่อนะคะ เป็นชื่อว่าลำสนธินั่นเองนะคะ เป็นไม้ใหม่จากทางสวนนะคะ ยังมีจำนวนน้อยอยู่นะคะน่าสะสมค่ะชุดนี้นะ และยังไม่พอนะคะ มาต่อกันที่กระถางสุดท้ายนะคะ แอมจัดพรเจ้าสวนนะคะ ฟอร์มกอไปให้1กระถางค่ะ อยู่ในไซส์กระถาง 4 นิ้วนะคะ แอมก็ไม่จับแยกเช่นกันนะคะ ให้ไปแบบนี้เลยนะคะ ไปจัดฟอร์มกอสวยๆ ตกแต่งหน้าบ้านกันนะคะ ฝากหน้าไม้ทั้ง 6 รายการนี้ด้วยนะคะ แอมจัด
มาต่อกันที่ชุดที่
3นะคะ 6 รายการในชุดที่ 3 มีอะไรกันบ้าง แอมขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนนะคะ แอมจัดนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ป้ายสีชมพูสวยๆแบบนี้นะคะ ไปให้1กระถางนะคะ ต้นถัดมานะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นธาตุบางแก้วออกโทนหวานๆนะคะ โทนหวานเลยนะ ต้นนี้นะ และยังไม่พอนะคะ ต้นนี้นะคะ ออกโทนด่างเปรอะนะคะ เมื่อโตไปเขาจะออกโทนสีชมพูนะคะ มีออกด่างขาวนะคะ ลูกค้านะ ต้นนี้มีชื่อว่าเทพจุตินั่นเองนะคะ ต้นนี้คือสวยมากๆนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ต้นนี้แล้วกันนะ แอมให้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้หยกกำมะหยี่นะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ เมื่อโตไปเขาจะออกโทนสีดำนะคะ ไม่ใช่สีเขียวนะคะ ต้นนี้ก็น่าเก็บลองเก็บไปเลี้ยงกันดูนะคะ เป็นลูกไม้ที่แอมผสมเองนะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวขอยกออกมานะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ ซึ่ง แอมจำไม่ได้อยู่1ต้นนะคะ ต้นนี้คือสวยเลยนะ ไม้เก่านะคะ ออกโทนแดงๆนะคะ ต้นนี้คือสวยนะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้เก่าเช่นกันนะคะ ตอนเล็กๆเขาจะโทนสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็กระดูกออกโทนสีชมพูนะคะ เมื่อโตไปบอกเลยนะคะ สวยมากลักษณะทรงใบยาวใบหนาก้านใหญ่นะคะ แนะนำเลยนะสำหรับชุดนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบเลี้ยงนอกตู้นะคะ และที่แทรกไปด้วยนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะ ใบนี้นะคะมีชื่อว่าสีเบญจรงค์นะคะ กระถางนี้ลูกค้าจะได้รับฟอร์มกอประดิษฐ์ไปแบบนี้นะคะ กระถางนี้ได้ไปถึง3ต้นด้วยกันนะคะ คุ้มมากๆค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ กระถางสุดท้ายนะคะ เป็นบอนกาบนะคะกาบป้ายนะคะต้นนี้มีชื่อว่าสุดสาครนะคะ ให้ดูที่กาบของเขานะคะ ป้ายสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมอีกแล้วค่ะ ชุดนี้ก็คุ้มนะคะสำหรับมือใหม่ที่มีความสนใจอยากจะลองเลี้ยงบอนสีนะคะ ชุดนี้นะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทุกต้นเลยนะคะ แอมแนะนำเลยนะคะ ฝากหน้าไม้ทั้ง 6 รายการนี้ด้วยนะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่ 3 ค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่ 4 นะคะ ทั้ง 6 กระถางแอมจัดอะไรให้บ้างนะคะ ขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนนะคะ แน่นอนค่ะแอมจัดชาตินกรนะคะ ไปให้ 1 รายการนะคะ ตอนโตนะคะเขาจะออกลักษณะด่างเปรอะสวยมากค่ะ แนะนำให้เก็บนะคะ ต้นนี้นะ แล้วก็ไม้ป้ายอีก1รายการนะคะ ขอยกก่อนนะ แอมจัด ต้นนี้นะคะซับเจริญนะคะ ไปให้1กระถางค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่2รายการนี้นะคะ กระถางนี้นะแอมจัดธิดาสวรรค์ไปให้นะคะ ต้นนี้บอกเลยนะคะ ใบหนาก้านใหญ่นะคะ ฟอร์มใบดกค่ะ ต้นนี้นะคะ สายประกวดเช่นกันค่ะสำหรับต้นนี้นะ แล้วก็มาอีกกันที่ด้านซ้ายมือนะคะแอมจัดเดือนกรกฎาคมไปให้1รายการนะคะ เป็นตับเดือนนั่นเองนะคะ ส่วนนะคะอีก2กระถางด้านหลังนะคะ จะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ แนะนำต้นนี้ก่อนนะคะ มีชื่อว่าหลวงปู่ขาวนะคะ โตไปกัดสีชมพูสวยมากค่ะ เป็นฟอร์มกออีกต่างหากนะคะ คุ้มมากๆค่ะชุดนี้นะ และยังไม่พอนะคะ ชุดนี้นะคะ กระถางนี้นะแอมจัดเจ้าพระยานาหมื่นมาให้1กระถางนะคะ เดี๋ยวจะยกฟอร์มให้ดูนะคะ เป็นไงบ้างคะกอแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถาง4 นิ้วนะคะ เป็นฟอร์มกอเช่นกันนะคะแอมจัดให้แบบนี้เลยนะคะ น้องพร้อมย้ายขึ้นกระถาง8 นิ้วได้แล้วนะคะ จัดฟอร์มกอประดับหน้าบ้านกันค่ะ คุ้มจริงๆค่ะชุดนี้นะคะ ถ้าท่านใดชอบนะคะ โทรมาสั่งซื้อได้นะคะ ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะ บ้านนะบอนสีนะคะ หรือจะใช้เบอร์นี้นะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีหรือขอดูรูปตัวอย่างต้นไม้ที่จะส่งให้ลูกค้าได้นะคะฝากหน้าไม้ทั้ง 6 รายการนี้ด้วยนะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่ 4 ค่ะ ต่อกันที่ชุดที่ 5 นะคะ ทั้ง 6 กระถางแอมจัดอะไรมาให้บ้าง เริ่มที่ด้านซ้ายมือกันก่อนแล้วกันเนาะแน่นอนค่ะต้นนี้นะคะแอมจัดปีมะโรงไปให้นะคะ ฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะ น้องพร้อมย้ายขึ้นกระถาง 8 นิ้วเพื่อทำแม่พันธุ์ได้เลยนะคะ ออกโทนสีชมพูสวยมากค่ะต้นนี้นะ และยังไม่พอนะคะ ไม้ด่างนะคะ อันนี้ถือว่าด่างสวยนะคะ เหมาะสำหรับกับการตั้งแม่มากๆค่ะ แอมจัดศิลานักปราชญ์นะคะ ด่างชมพูสวยๆแบบนี้นะคะ ไปให้1ต้นนะคะ ต้นจริงบอกเลยนะคะ ต้นนี้สวยมากนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็น ไม้นะคะบอนสีใบไผ่นะคะแอมจัดใบไผ่ขวัญสิริไปให้นะคะ1รายการเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะโทนสีน้องสวยนะคะ บอกเลยท่านใดที่ชอบสะสมนะคะบอนใบไผ่ค่ะต้นนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ แล้วก็มาที่3กระถางด้านหลังกันบ้างนะคะ ต้นนี้นะแอมจัดพันดาวไปให้1รายการค่ะส่วนต้นตรงกลางนะคะมีชื่อว่าเดือนกรกฎาคมนะคะทรงใบกลมนะคะพื้นใบสีแดงนะคะแล้วก็มีเม็ดสีแดงเล็กๆจมอยู่ด้วยนะคะต้นนี้คือสวยนะคะท่านใดที่ชอบสะสมตับเดือนนะคะต้นนี้นะเดือนนี้ก็น่าสะสมเช่นกันค่ะใบหนาฟอร์มใบดกมากๆค่ะและยังไม่พอนะคะ กระถางสุดท้ายนี้นะคะจะเป็นฟอร์มกอนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะเป็นฟอร์มกอนะคะศิลาหุ้มทองฟอร์มกอนั่นเองค่ะแอมจัดแบบนี้ไปให้เลยนะคะต้นนี้นะน้องเลี้ยงนอกตู้นะคะแข็งแรงและโทนสีเข้มสวยมากๆค่ะ แอมฝากหน้าไม้ไว้ด้วยนะคะทั้ง6รายการนี้นะคะจัดให้ไว้อยู่ในชุดที่5ค่ะ ต่อกันที่รายการชุดที่6นะคะทั้ง6ต้นนะคะในชุดนี้แอมจัดอะไรให้บ้างขอเริ่มที่ไม้ฟอร์มกอทั้ง2กระถางนี้ก่อนนะคะค่ะต้นนี้นะแอมจัดศิลานักปราชญ์ไปให้นะคะใบนี้คือด่างชมพูสวยมากๆนะคะเป็นฟอร์มกอนะคะลูกค้านะต้นสูงแล้วนะคะความสูงก็จะอยู่ประมาณ14เซนนะคะรากเดินแบบแน่นๆแบบนี้เลยนะคะน้องพร้อมย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วหรือ12นิ้วได้เลยนะคะจัดฟอร์มกอได้สวยมากๆนะคะแล้วก็แอมจัดฟอร์มกอไปให้อีกหนึ่งกระถางนะคะจะเป็นพันดาวฟอร์มกอนะคะท่านใดที่ชอบจัดฟอร์มกอแล้วก็ต้องการประหยัดพื้นที่นะคะแอมแนะนำแบบนี้นะจับ2กระถางนี้นะคะรวมกันเลยนะคะเป็นกอใหญ่ๆนะคะสีชมพูตัดสีขาวนะคะสวยนะคะลองจัดกันดูนะคะหรือต้องการเพิ่มสีสันนะคะก็จัดไม้เหลืองเข้าไปอีกหนึ่งกระถางนะคะสวยเลยนะคะลองจัดกันดูนะคะมาแนะนำไม้เหลืองกันบ้างนะคะทั้ง4รายการนะชุดที่6แอมจัดไปให้ถึง4กระถางเลยนะคะไม้เหลืองต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเหลืองสุรีฉานค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้เหลืองอีกเช่นกันนะคะมีชื่อว่าเหลืองเปรมมากรนะคะส่วนต้นนี้นะคะเป็นไม้เหลืองเช่นกันนะคะแต่น้องเป็นลูกไม้นะคะโตไปเนาะน้องเป็นไม้งานเม็ดนะคะพื้นสีเหลืองนะคะเม็ดขาวแล้วก็จะมีเม็ดแดงขึ้นมานะคะเมื่อตอนโตนะคะเขาจะค่อยๆไล่เม็ดขึ้นมานะคะสวยค่ะต้นนี้นะแนะนำอีกเช่นกันนะคะส่วนไม้เหลืองที่ซุกอยู่ตรงกลางนี้นะคะมีชื่อว่าเหลืองเงินทองนาคนะคะชื่อดีมากๆค่ะ ค่ะฝากหน้าไม้ทั้ง6รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่6ค่ะมาต่อกันที่ชุดที่7นะคะทั้ง6กระถางนี้นะคะแอมจัดอะไรให้บ้างนะคะขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนนะคะต้นนี้นะแอมจัดนะคะกระบี่ในร้อยนะคะใบลักษณะทรงใบหอกนะคะป้ายขาวนะคะสวยค่ะต้นนี้แตกหน่อได้เก่งจริงๆนะคะแอมแนะนำให้เก็บเลยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้ป้ายอีกหนึ่งรายการนะคะแอมจัดองค์หญิงทอฝันนะคะป้ายชมพูชัดๆแบบนี้ไปให้นะคะใบใหม่ก็กำลังกลางนะคะป้ายมาเช่นกันนะคะไม่มีหลุดป้ายนะคะต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะแล้วก็มาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มก้อนนะคะกระถางนี้นะคะจะมีถึง2ชนิดด้วยกันนะคะมากันที่ใบแรกกันก่อนเนาะต้นนี้นะคะเป็นเจ้าหญิงนะคะสวยแต่นะคะสวยมากๆค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าปิ่นกินนารีนะคะลักษณะน้องนะคะจะเป็นบอนใบกาบนะคะกัดสีสวยนะขอบชั้นนอกเป็นโทนสีแดงขอบชั้นในเป็นโทนสีเขียวนะคะสวยมากค่ะต้นนี้นะ แล้วก็นะคะด้านหลังทั้ง3รายการนะคะมากันที่ต้นนี้นะคะแอมจัดพริกกับเกลือไปให้นะคะเป็นไม้นะคะงานโชว์เม็ดนะคะเม็ดเด่นนะคะต้นนี้นะแล้วก็ต้นนี้อีกเช่นกันนะคะเป็นไม้โชว์เม็ดอีกเช่นกันนะคะพื้นขาวเม็ดแดงนะคะเมื่อโตไปนะเม็ดแดงๆของเขานะคะจะกัดสีเป็นแบบว่าพื้นกำมะหยี่เลยนะคะสวยเช่นกันค่ะน้องมีชื่อว่าพันดาวนั่นเองนะคะส่วนต้นนี้นะคะใบแดงๆนะคะพื้นสีแดงนะคะมีชื่อว่า ปราสาททองนะคะต้นนี้สวยมากๆค่ะยิ่งแบบว่าเป็นไม้ที่บ้าแดดนะคะใบนี้ต้นนี้นะเป็นไม้ที่บ้าแดดนะคะยิ่งเลี้ยงแดดจะจัดโทนสียิ่งสวยนะคะฝากหน้าไม้ทั้ง6รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่7ค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะจะเป็นชุดที่8แล้วนะคะไม้ทั้ง6รายการในชุดที่8นะคะแอมจัดอะไรให้บ้างขอแนะนำต้นนี้ก่อนนะคะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะด่างชมพูด่างขาวนะเดี๋ยวจะให้ดูทีละใบนะคะกลัวลูกค้าจะเห็นไม่ชัดนะคะน้องด่างสวยนะคะเหมาะสำหรับกับการตั้งแม่มากๆนะคะต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะแอมแถมไปให้ด้วยนะคะไม่ดึงออกนะแล้วก็ไม้ป้ายอีกหนึ่งรายการนะคะป้ายอมตะนะมีชื่อว่ารัตนสินนะคะพื้นเขียวป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะและยังไม่พอนะคะแอมจัดเจ้าพระยานาหมื่นนะคะกัดสีชมพูสวยๆแบบนี้นะคะไปให้1กระถางค่ะแล้วก็นะคะ3กระถางด้านหลังนะคะจะมีไม้ฟอร์มกอไปถึง2กระถางเลยนะคะคุ้มมากๆค่ะชุดนี้นะขอแนะนำต้นนี้ก่อนนะคะมีชื่อว่าทรัพย์เศรษฐีนะคะชื่อดีนะคะเป็นมงคลแก่บ้านนะคะเป็นฟอร์มกออีกต่างหากนะคะลูกค้านะถ้าชอบนะคะรีบโทรมานะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะฟอร์มกออีกเช่นกันนะคะแอมจัดเมืองใหม่ไปให้1กระถางค่ะกระถางนี้จะเป็นฟอร์มกอนะคะก็จะมีอยู่2ต้นนะคะมาต่อกันที่ต้นสุดท้ายกันบ้างนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพลินนารานะคะพื้นสีชมพูด่างขาวนะคะต้นนี้คือสวยมากๆค่ะแอมแนะนำเลยนะคะต้นนี้คือเป็นไม้โปรดของแอมเลยนะคะน้องสวยมากค่ะเป็นไม้ที่แบบไม่ใหญ่มากนะคะไซส์น่ารักน่ารักนะคะฝากหน้าไม้ทั้ง6รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้อยู่ในชุดที่8ค่ะมาต่อกันที่ชุดที่9นะคะหน้าไม้ทั้ง6กระถางแอมจัดอะไรให้บ้างนะคะมาเริ่มกันที่3กระถางด้านหน้าก่อนนะคะ ต้นนี้นะคะแอมจัดศิลาหุ้มทองไปให้นะคะโทนสีเข้มๆนะคะลักษณะทรงใบเขาจะออกป้อมๆนะคะสำหรับต้นนี้นะโทนสีหวานนะคะซ่อนเข้มเลยนะคะต้นนี้น่าเก็บเช่นกันนะคะมีความด่างขอบใบเล็กน้อยนะคะลองรับน้องนะคะไปเลี้ยงดูนะคะต้นนี้ออกโทนสีสวยเช่นกันนะคะแล้วก็ไม้ป้ายนะคะต้นนี้มีชื่อว่ารัตนสินนะคะ พื้นเขียวป้ายแดงสวยๆทุกใบเลยนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรติวานนท์นะคะลักษณะการกัดสีของเขานะคะจะมีติดด่างชมพูนะคะด่างชมพูนะคะต้นนี้นะให้ดูใกล้ๆนะคะสวยนะคะต้นนี้นะคะฟอร์มใบดกด้วยนะคะโทนสีแบบออกแดงสดๆเลยนะคะแล้วก็นะคะต้นนี้นะคะแอมจัดเท้าหิรันนะคะต้นนี้นะ ค่ะมาต่อกันที่รายการกระถางด้านหลังนะคะ ต้นนี้นะคะแอมจัดเท้ามหาพลนะคะไปให้นะคะ พื้นเขียวป้ายแดงนะคะ ต้นนี้นะคะสวยมากนะคะ เป็นไม้เก่าที่น่าเก็บอีกหนึ่งรายการค่ะ และยังไม่พอนะคะแอมจัดไม้ใบหอกไปให้หนึ่งรายการนะคะ ต้นนี้นะน้องมีชื่อว่า สำหรับต้นตรงกลางนี้นะคะแอมจัดไม้ใบไผ่ไปให้หนึ่งรายการนะคะ มีชื่อว่าใบไผ่ขวัญสิรินั่นเองนะคะ โทนสีสวยนะคะ ลูกค้านะฟอร์มใบดกอีกต่างหากนะคะ มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะนำเสนอเลยนะคะ เป็นลูกไม้กัดสีจากทางสวนเรานะคะ ตอนเล็กๆเขาจะออกโทนเขียวนะคะ เมื่อโตไปบอกเลยนะคะ คนไหนคนนั้นที่รับน้องไปนะคะ จะหลงมากๆค่ะ ออกโทนสีชมพูหรือโทนสีแดงนะคะ สวยมากค่ะ ใบหนาก้านใหญ่นะคะ เลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีที่สวยมากๆค่ะ ฝากหน้าไม้ทั้ง 6 รายการนี้ด้วยนะคะ แอมจัดไว้ให้อยู่ในชุดที่ 9 จ้า มาถึงกันที่รายการชุดที่ 10 แล้วนะคะ ไม้ทั้ง 6 กระถางนี้นะคะ แอมจัดอะไรให้บ้าง มาเริ่มกันที่ต้นนี้กันก่อนนะคะ ไม้ป้ายอมตะนะคะ แอมจัดชายชนนะคะ ไปให้ 1 กระถางนะคะ ป้ายสวยนะ ป้ายแดงๆเลยนะคะ และต้นนี้นะคะเป็นไม้ป้ายอีกเช่นกันนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ กระถางนี้นะคะ และยังไม่พอนะคะ ต้นนี้นะแอมจัดนะคะ สีกาญจนาภิเษกนะคะ ไปให้อีก1กระถางด้วยค่ะ3กระถางด้านหลังนะคะ มีอะไรบ้าง แอมขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนนะ เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ เดี๋ยวจะน้อยใจว่าชุดที่ 10ทำไมไม่มีฟอร์มกอนะคะ แอมจัดโพแก้วนะคะ ฟอร์มกอไปให้1กระถางนะคะ เห็นไหมคะ โทนสีน้องสวยนะมากๆนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกออีกต่างหากนะคะ ชุดนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะอีก1รายการนะคะ ทรงใบกลมนะคะ ใบดกนะคะ โทนสีหวานๆนะ แอมจัดพัทยาไปให้1รายการนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ทรงใบกลมเหมือนกันนะคะ อยู่ในตับเดือนนะคะ มีชื่อว่าเดือนกรกฎาคมนะคะ ฝากหน้าไม้ทั้ง 6 รายการนี้ด้วยนะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่ 10 ค่ะ เป็นชุดสุดท้ายของ EP ที่ 114 จ้า ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายทั้ง 10 ชุดใน EP ที่ 114 นะคะ แอมจัดโปรมาที่ราคา 349 บาทนะคะ สั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ ราคาจัดส่งให้ฟรีนะคะ ช่องทางติดต่อลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 0830541875 ค่ะ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีได้นะคะ สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาช่องทางนั้นนะคะ โดยคลิปนี้นะคะแอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนนะคะ จัดส่งทางไปรษณีย์ไทย EMS ให้ทุกชุดค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะแอมฝากเพจใหม่ของแอมด้วยนะคะซึ่งเป็นเพจที่แอมแชร์ประสบการณ์การใช้ชีวิตประจำวันนะคะในสวนและในบ้านของแอมนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ต้องการเช็คเครดิตนะคะหรือต้องการนะคะดูการทำงานของแอมในแต่ละวันนะคะสามารถเข้าไปติดตามแอมได้ที่เพจอยู่บ้านนะนะคะเข้าไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับแอมด้วยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า